เนี่ยพับลงแบบนี้นะครับ ก็จะสามารถวาง การพับเบาะของ City ครับสามารถพับได้กี่แบบมาดูกันครับผมพับอย่างแรกนะครับก็จะเป็น utility mode นะครับก็คือการพับเบาะแบบราบนะครับนะก็คือลูกค้ามาดึงสลักตรงนี้นะครับนะแล้วก็พับลงแบบนี้เนาะ ก็ทำได้ทั้งสองข้างเลยนะครับนะ เนี่ยพับลงแบบนี้นะครับ ก็จะสามารถวางของที่มีความยาวได้นะครับนะส่วนอีกแบบหนึ่งครับถ้าจะวางของที่มีความสูงนะลูกค้าเบาะนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ยกเบาะด้านล่างขึ้นครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ กดตัวนี้ลงนะครับ ก็จะเป็นการพับเบาะแบบ tall mode นะครับ ก็จะสามารถวางของที่มีความสูงได้นะครับ อย่างเช่นกระถางต้นไม้เนาะนะครับ ต้นไม้เนี่ยวางได้เลยนะครับสามารถพับขึ้นได้ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ผมนี่เห็นไหม มันก็จะโล่งแบบนี้เลยนะลูกค้า ผมว่าก็วางพวกทีวีวางอะไรได้เลยนะ ที่แบบว่าจอแบนแบบ 65 นิ้วแบบนี้เนาะก็สามารถทำได้นะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะลูกค้าจะเป็นrefresh mode นะครับเหมาะสำหรับสายนอนในรถนะลูกค้านี่ยกก้านนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็กดตัวนี้ลงนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะลูกค้าดันเบาะนี้ลงครับผมเห็นไหมหัวเบาะขึ้นครับ เห็นไหม ที่ชอบพักผ่อนบนรถนะครับ ก็ นอนในลักษณะนี้ได้เลยนะครับ ยืดขาได้นะสำหรับใครที่สนใจ City Hatchback SV ตัวเครื่องยนต์เทอร์โบนี้นะครับ ค่าตัวอยู่ที่ 679,000 บาทนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0%นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ เซลล์กอล์ฟวองฮอนด้าสาขาพญาไท BTS สนามเป้าตรงข้ามช่อง 5 นะครับ แล้วเจอกันครับ